ประเทศฝรั่งเศส ยึดฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง
ลาว
ลาวเขมรเวียดนามได้หมดแล้ว
ค่ะ
อังกฤษ ยึดพม่า มาเลเซียสิงคโปร์และยึดอินเดียได้หมด
ค่ะ
แล้วประเทศอินเดียเนี่ย มีคนตั้งหลายร้อยล้านแล้วสมัยนั้นนะ ทำไมจึงถูกคนบ้านไกลอาณาจักรไกลหลักหมื่นนะเข้ามายึดและปกครองได้
คนอังกฤษ
ก็ หนึ่งพระองค์ต้องการศึกษาว่า เพราะเหตุใด
ตอนนั้นนั่นอินเดียเป็นเมืองขึ้นอังกฤษแล้วใช่ไหมคะ
เป็นเมืองขึ้นอังกฤษแล้วเป็นพระเจ้าเป็นเมืองขึ้นอังกฤษแล้ว
ค่ะ
แล้วก็สองพระองค์เป็นชาวพุทธ ก็เหมือนเราเป็นชาวพุทธเนี่ยก็อยากจะไปสักการะสถานที่ที่เรียกว่าสังเวชนียสถาน
ค่ะ
แต่สี่แห่งนี้แห่งอื่นมันไปยาก แต่ที่พาราณสีเนี่ยมีรถไฟ มีการเดินทางที่สามารถเสด็จได้
ค่ะ
พระองค์ก็ อยากจะไปหนึ่งก็คือไป บูชาสักการะในฐานะที่พระองค์เป็นพุทธมามกะ
ค่ะ
สองอยากจะศึกษา การปกครองของประเทศอินเดีย ผู้ถูกปกครอง
ค่ะ
กับผู้มาปกครองว่าเขาปกครองอย่างไรแก้ปัญหาอย่างไร
ค่ะ
แล้วก็อินเดีย พัฒนาประเทศอย่างไร นั่นคือพระวิสัยทัศน์ ที่พระองค์ทรงมองไปไกล เป็นร้อยๆปีข้างหน้า
มีหลักฐานไหมคะว่าพระองค์ประพาสที
มีหลักฐาน
่พาราณสีเนี่ยนะคะพระองค์เสด็จไปที่ใดบ้างคะ
มีหลักฐาน หลายแห่งอยู่แต่ว่าแห่งที่ประทับหรือใช้เวลานานก็คือที่เมืองพาราณสีที่วังพระเจ้าพรหมทัต
ค่ะ
และนอกจากนั้น เมื่อคราวที่มีผู้ขุดพบพระธาตุของพระพุทธเจ้าที่เมืองปิดปราว่าผู้ปกครองคือ ข้าหลวงอังกฤษที่ปกครองอินเดียเนี่ยก็ มีความประสงค์จะมอบให้ประเทศพระมหากษัตริย์ที่เป็นพุทธมามกะ
พระมหากษัตริย์ที่เป็นพุทธมามกะ
ที่เป็นพุทธมามกะ เพราะเขา มองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งสูงค่า
ค่ะ
การให้ประเทศที่ไม่นับถือก็ให้ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร
ค่ะ
นั้นมีพระเจ้ากรุงสยามเท่านั้น ที่เป็นพุทธมามกะ เป็นราชอาณาจักรที่มั่นคง
ค่ะ
จึงได้ทูลเกล้าถวายอย่างเป็นทางการมีจดหมายเหตุบันทึก และมีผู้แทนฝ่ายไทยซึ่งเป็นผู้แทนพระองค์ไปรับที่เมืองโครกปู
โครักกปู
ซึ่งอยู่ใกล้ๆกุสินาราในปัจจุบันแล้วก็ ในการ มาส่งพระบรมสารีริกธาตุครั้งนั้น ชาวอินเดียผู้ใหญ่ก็มาจากเมืองคารากปูแล้วยังมารับราชการสนองพระเดชพระคุณใน กรุงสยามมาตั้งครอบครัวมีลูกมีหลานตราบเท่าทุกวันนี้
มาสอนภาษาอังกฤษก็ด้วยใช่ไหมคะ
มาสอนภาษาอังกฤษด้วยนะ
มีคนบอกว่าคำว่าแขกเนี่ยมาจากคำว่าแขกของพระราชา
ก็
ที่มาอยู่เมืองไทย
มาจากเมืองโครักพูด้วย
และส่วนใหญ่มาจากเมืองโคลักกาปู
นะ ที่มาเป็นแขกของพระราชา
อ๋อ
หรือเรียกว่าแขกนี่นะ
ที่เรียกกันว่าแขกแขกแขกกันทุกวันนี้คือชาวอินเดียที่เป็นแขกของพระราชา
เรียกกันว่าแขก แขกของพระราชา
มาในยุคที่มาส่งเสด็จนำพระบรมสารีริกธาตุ
เจริญพร
กลับเมืองไทย
มาประดิษฐานไว้ที่พระบรมบรรพตคือพระเจดีย์ภูเขาทองแล้วก็
ภูเขาทอง
พระสมุทรเจดีย์
พระสมุทรเจดีย์ด้วย
ก็มีส่วนหนึ่งแล้วก็ในพระบรมมหาราชวัง
แบ่งออกเป็น3ส่วน
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ ภูเขาทอง
ค่ะ
นอกจากนั้นพระองค์ซึ่งพระองค์เป็นนักการศึกษา
ค่ะ
พระองค์ก็เห็นว่าอินเดียเนี่ย ถูกปกครองก็จริงแต่เฉพาะดินแดนเท่านั้น ส่วนจารีตประเพณีขนบธรรมเนียมอังกฤษปกครองไม่ได้
ไม่มีใครทำอะไรคนอินเดียได้เลยทุกวันนี้ยังใส่สาลี
พระองค์ก็ทรงสนพระทัยเรื่องนี้
ค่ะ
เลยทราบว่าอินเดียนั้นมีมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ที่ปลูกฝังความรักชาติด้านจารีตวัฒนธรรมชื่อมหาวิทยาลัยสัมปูรณานันท์สันติกฤตที่หลวงพ่อไปเรียนจบปริญญาเอกที่นี่
ค่ะ
พระองค์ก็เสด็จกลับมาแล้วก็ ทรงตั้งมหาวิทยาลัยสงฆ์2แห่ง คือมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยที่วัดมหาธาตุ
ค่ะ
และมหามกุฏราชวิทยาลัยที่วัดบวรนิเวศวิหาร
อ๋อมหาวิทยาลัยที่พาราณสีนั่นเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์เหรอคะ
ไม่ใช่เป็นมหาวิทยาลัยของ ฮินดูของคนอินเดียเพื่อที่จะรักษา
ค่ะ
วัฒนธรรมของชนชาติเพื่อศึกษาความเป็น
ฮินดูเป็นมหาวิทยาลัยฮินดู
มหาวิทยาลัยฮินดูแต่ก็มีเปิดสอนพุทธศาสนาเปิดสอน
มาเป็นร้อยๆปีแล้ว
เป็นร้อยๆปีตั้งแต่ก่อนพระพุทธเจ้าหลวงแล้ว
แต่แปลกว่าทำไมพอพระองค์ท่านกลับมาเนี่ยกลายเป็นวิทยาลัยสงฆ์มหาวิทยาลัยสงฆ์
พระองค์ก็เห็นว่าสถาบันการศึกษาที่จะรักษาชาติได้มั่นคง ต้องเรียนเรื่องศาสนา
ค่ะ
ซึ่งขณะนั้นสถาบันอุดมศึกษาของพระสงฆ์ไม่มี
ค่ะ
ส่วนสถาบันทางโลกมีแล้ว
ค่ะ
มีอะไรต่ออะไรแล้วพระองค์ก็สถาปนามหาวิทยาลัยสงฆ์ขึ้น2แห่ง
ค่ะ
นี่ก็คือ สิ่งที่ เกิดขึ้นจากการประพาสอินเดีย
ได้จากการประพาสอินเดีย
นอกจากนั้นก็ เรายังได้ความสัมพันธ์มาตราบเท่าทุกวันนี้
ค่ะ
ซึ่งการสัมพันธ์กับอินเดียนั้นเป็นเรื่องที่มีประโยชน์เป็นอย่างมาก
ค่ะหน่อพระศรีมหาโพธิ์มีบ้างไหมคะในสมัยนั้นที่มาที่เมืองไทยเนี่ยค่ะ
ในสมัยของพระองค์นั้นก็เท่าที่ปรากฏหลักฐานอย่างเป็นทางการก็ไม่ได้ปรากฏ
ยังไม่ปรากฏใช่ไหมคะ
เพียงแต่ว่าคือเล่าให้คุณอ่านและท่านผู้ฟังฟังนิดหนึ่งว่า
ค่ะ
การบูชาเจดีย์ของชนชาติพุทธเนี่ยแตกต่างกัน
ค่ะ
คนศรีลังกานั้นบูชาต้นโพเป็น ชีวิตจิตใจ คือ
ในวัดไม่มีอะไรมีต้นโพ
ต้นโพส่วนชาวไทยนี่รักเคารพพระพุทธรูป
ค่ะ
รักมากเคารพพระพุทธรูปมากส่วนคนพม่าเคารพเจดีย์
ค่ะ
แต่สามชนชาตินี้มีวัตถุประสงค์เดียวกัน แต่เคารพเจดีย์ต่างกัน
ค่ะ
ดังนั้นในความเป็นประเทศไทยก็อาจจะไม่ถึงขั้นกับว่าต้องได้กิ่งโพต้องได้หน่อโพคือ ในชั้นหลังๆนี้ก็มีมาแต่เพียงแต่ว่า ประเทศไทยไม่ได้มุ่งเน้นเรื่องต้นโพมาก
คงมีคนถามว่าพระองค์ท่านได้เสด็จไปที่พุทธคยาไหมมีแค่หลักฐานว่าอยู่แค่พระองค์ท่านประทับที่พาราณสีเท่านั้นเหรอคะ
ไม่มีจดหมายเหตุนะ
ค่ะ
แล้วเข้าใจว่าคงจะเดินทางยาก ทั้งไข้มาลาเรียเอ่ยทั้งอะไรต่ออะไรเอ่ยคงไม่ง่ายนะไม่ง่าย
ค่ะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งพุทธคยาเป็นเมืองเล็กๆในขณะที่พาราณสีนี่เป็นเมืองหลวง
ค่ะ ค่ะ
เป็นเมืองที่เจริญรุ่งเรือง
พระองค์ท่านมีปริวิตกอะไรหรือเปล่าพระองค์ท่านถึงได้เสด็จไปภาวนาหรือว่าไปที่ประพาสอินเดียเนี่ยค่ะ
คือความที่ปริวิตกเนี่ยก็ต้องปริวิตกแน่นอนแล้วเพราะว่าในขณะนั้นเนี่ย เราถูกล้อมหมดเลย ล้อมหมดทั้งยกเว้นด้านเหนือคือประเทศจีนที่เราไม่ถูกล้อม
ค่ะ
ฉะนั้น พระองค์ก็คิดว่า หากแม้นชาติบ้านเมืองเนี่ยจะรักษาไว้ไม่ได้ แต่พระศาสนาต้องอยู่ พระองค์ก็จึงโปรดเกล้าให้มีการ ชำระคัมภีร์พระไตรปิฎกและจัดพิมพ์ด้วยอักษรไทย เป็นครั้งแรกเรียกว่าพระบาลี สยามรัฐ แล้วก็ส่งไปยังนานาประเทศ
ค่ะ
เหมือนกับว่าชาติแม้จะสูญสิ้นแต่ศาสนาต้องไม่สิ้น พระไตรปิฎกจึงต้องไปอยู่ทั่วโลก
ไม่ได้ว่าถอดใจแล้วมั้งคะ
ไม่ถอดใจเพียงแต่ว่า จะมีอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าพุทธคุณ
อะไรก็ไม่แน่แต่ขอพุทธคุณ
อะไรก็ไม่แน่ ขอพุทธคุณ นั้นพระองค์จะอธิษฐานว่าอย่างไร
ก็ไม่มีใครร่วงรู้
เราท่านไม่อาจทราบได้แต่สิ่งหนึ่งที่ตอบพวกเราทุกวันนี้คือเรายังเป็นสยามประเทศ
ค่ะ
นี่คือคำตอบ
พระองค์ท่านเสด็จอินเดียพระองค์ท่านทรงให้พิมพ์
ให้พิมพ์พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก ได้สังคายนาก่อนด้วยใช่ไหมคะ
คือคณะสงฆ์ท่านก็ตรวจคัดกรองนะคือในขณะนั้นพระไตรปิฎกเรายังบริสุทธิ์อยู่
ตอนนั้นคือรับมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่ง
รับมา
ที่ตอนนั้นยังเป็นอักษรขอมอยู่
เป็นอักษรขอมตั้งแต่สมัยเชียงใหม่ละที่ตั้งแต่เชียงใหม่ละ
แล้ว ค่ะ ที่ว่าฉบับอักษรขอมทุกวันนี้ยังอยู่ที่หอมณเฑียรธรรม
ยังอยู่ครบถ้วน
ในพระบรมมหาราชวัง
ยังอยู่
แล้วก็มาถึงสมัยรัชกาลที่5นี่เป็นครั้งแรกที่มีการพิมพ์
นี่คือฉบับสยามรัฐที่เป็นตัวหนังสือไทย
เป็นตัวหนังสือไทย
แต่ภาษาบาลี
ตัวหนังสือไทยภาษาบาลีสมัยรัชกาลที่1เป็นอักษรขอม
ถูกต้อง
แล้วก็ลงในใบลาน
ใบลาน แต่นี่ใบลานอายุมั
ก็200กว่าปีแล้วตอนนี้ก็
นก็มีโอกาสที่จะผุหรืออาจจะ เปื่อยได้แต่ว่าพระไตรปิฎกนี่มัน
ค่ะ
สามารถที่จะพิมพ์ซ้ำพิมพ์อะไรได้
ในตอนนั้นถ้าพูดถึงว่าเป็นภาษาไทยแล้วก็ส่งไปทั่วโลกเนี่ย คงจะหมายถึงว่าขอให้เป็นพุทธานุภาพหรือเป็นธรรมาวุธ บางคนใช้คำว่าเป็นธรรมาวุธ
ก็น่าจะกล่าวได้แต่ที่แน่ๆคือพระธรรมคำสอนของพุทธองค์เนี่ย ทรงไปสถิตเสถียรอยู่ยังนานาประเทศ
ค่ะ
แม้ว่าเราจะสูญสิ้นอาณาจักรการปกครองแต่ศาสนาไม่สิ้นแน่นอน
ค่ะ
นั้นพระปรีชาสามารถส่วนนี้ พระวิสัยทัศน์ส่วนนี้นี่ก็ต้องเทิดทูนบูชาพระองค์ท่านว่าทำให้พระพุทธศาสนาทำให้คนชาติอื่น ได้รู้จักแล้วก็ยังมีการจัดพิมพ์พระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ ทุกวันนี้ยังมีอยู่แล้วก็พระบรมวงศานุวงศ์ได้ เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานไปมอบไปเชื่อมสัมพันธไมตรีกับประเทศพุทธต่างๆเนี่ย
ทรงสืบทอด
นั่นก็คือ มาจากพระวิสัยทัศน์ของพระองค์ท่าน
ค่ะแล้วก็ในช่วงหลังก็มีการจัดพิมพ์เป็นภาษาโรมัน เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ
เป็น ภาษาบาลีนะอักษรโรมัน
ภาษาบาลีอักษรโรมัน
เหมือนอย่างที่หลวงพ่อไปเรียนที่นาลันทาเนี่ยหลวงพ่อเรียนภาษาบาลีแต่อักษรอัลฟาเบตเนี่ยโรมัน
โรมัน
ต้องเขียนโรมัน
ที่นำไปถวายที่พม่า
เป็นทั้งสองอย่างทั้งฉบับอักษรไทยทั้งฉบับอักษรโรมัน อักษรไทยคือกอไก่ขอไข่เนี่ยอักษรอัลฟาเบตไทยแล้วก็อัลฟาเบตโรมัน
ค่ะ ค่ะ
คือผู้ที่ไม่เรียนก็อ่านไม่ออก
ค่ะ
ไม่ใช่ภาษาอังกฤษ เป็นภาษาโรมัน
จะบอกว่ามหัศจรรย์ก็ได้นะคะที่ไทยยังเป็นไทยอยู่ทุกวันนี้
พุทธานุภาพแล้วก็พระบรมเดชานุภาพ และบุญญานุภาพ
ไม่ใช่คำสวยๆแต่เป็นคำที่มีความหมาย และได้แสดงความประจักษ์ให้เห็นแล้วล่ะ ว่าคืออะไร
เจริญพร เพราะนั้น
ไม่ศึกษาจะไม่รู้เลยนะคะ
ไม่รู้เพราะนั้นลูกไทยหลานไทยใจเป็นพุทธเนี่ย จะต้องศึกษาประวัติศาสตร์
ค่ะ
จึงจะทราบที่ไปที่มา
และคำว่ากตัญญูบูรพมหากษัตริยาธิราชเนี่ย
ต้อง
จะได้รู้ว่าต้องทำเพราะอะไร
ไม่ต้องท่องแต่ต้องทำ
ค่ะ
ต้องระลึกต้องปฏิบัติ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าปฏิบัติด้วยความจำเป็นไม่ปฏิบัติเพียงเพราะว่าตามกระแสแต่เพราะพระมหากรุณาธิคุณจริงๆองค์พระพุทธเจ้าหลวงเนี่ย
ค่ะ
ทรงสำแดงให้ปรากฏแล้วว่าพระองค์นั้นเป็นชาวพุทธ ผู้มั่นคงในพุทธคุณพุทธานุภาพ ไม่หวั่นไหว แม้จะถูกล้อมรอบจากนานาประเทศที่เป็นมหาอำนาจพระองค์ก็ไม่หวั่นไหว
ค่ะ
ยังเสด็จพระราชดำเนินไปเชื่อมสัมพันธไมตรีไปศึกษาไปดูและผลจากการเสด็จประพาสก็นำสิ่งดีๆงามๆเหล่านั้นมาปลูกฝังไว้ในบ้านในเมืองของเรา เราจึงมีความเจริญมาเท่าทุกวันนี้
สำหรับคนที่มีความพร้อมที่จะเดินทางจะเรียกว่าตามรอยเสด็จพระราชดำเนินหรือว่าจะตามรอยบาทพระศาสดาไปสักการะ
ก็ได้ ทั้งสองอย่าง
ถ้ามีความพร้อมขอให้ได้โอกาสให้ไปเถิด
พระ อยากจะบอกใหม่ว่าอย่ารอความพร้อมแต่จงสร้างความพร้อมให้เกิดโดยเร็วพลัน
ค่ะ
ใครจะรู้เราว่าเราจะมีอันอยู่ได้ในโลกนี้นานช้าแค่ไหน ฉะนั้นถ้าหลวงพ่อเชิญท่านผู้ฟังได้ก็อยากจะเชิญเลยว่า อย่าคิดว่าอินเดียเป็นเมืองแขก
ค่ะ
ให้คิดว่าอินเดียเนี่ยเป็นเมืองเป็นประเทศเป็นดินแดนที่พระพุทธเจ้าเลือกมา ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมและปรินิพพาน เป็นดินแดนที่องค์พระพุทธเจ้าหลวงเลือกเสด็จประพาสไปเยือน ไป ปฏิบัติพระราชกรณียกิจ เพื่อความสุขและความมั่นคงของสยามประเทศ
ในเวลาที่คับขันที่สุดของประเทศด้วย
ในเวลาที่ขับขันที่สุดแล้วเราผู้อยู่ในสยามประเทศผู้มีความสุขผู้มีความพร้อมเนี่ย จะไม่คิดไปบ้างเลยเชียวหรือ พระองค์ต้องนั่งเรือไปต้องลำบากต้องอะไรต่ออะไรสารพัด
เอาจะเสด็จประพาสถึงพุทธคยายังไปไม่ได้เลยนะคะ
ยังไปไม่ได้เลยไม่ใช่ว่าถามว่าพระองค์อยากไปไหมพระองค์คงอยากไปทั้ง4แห่ง
ค่ะ ได้แค่เสด็จไปที่แสดงปฐมเทศนา
ที่เดียว
ค่ะที่พาราณสี
พระองค์ยังไปเลย
ค่ะ
แล้วพวกเราวันนี้เครื่องบินก็มีอะไรก็มีสตังก็มีสุขภาพก็ดีและจะไม่ไปเพียงแต่เบื่อขอทานอะไรบางคนก็ไปฟังเขาเล่าจน
ปัสสาวะลำบาก
เกินจริง คือหลวงพ่ออยู่ที่นั่นเป็น
จริงๆขอทานอินเดียน่ารักมากนะคะหลวงพ่อ
เข
ไม่เคยคือถ้าเราไม่ไปยุ่งเขาไม่เคยมากระชากมาอะไรนะคะ
ามีมารยาทในการขอ
เขาได้รับการอบรมมาด้วยใช่ไหมคะ
เขาได้รับการเพราะกฎหมายรับรองว่าเป็นอาชีพ
<laughs> เป็นอาชีพหนึ่ง <laughs> ต้องมีจรรยาบรรณเหมือนกัน
ถูกกฎหมาย ต้องมีจรรยาบรรณแห่งขอทาน
ค่ะ
นั้นถ้าหากว่า ท่านใดที่สามารถ จัดสรรปันเวลาได้
ค่ะ
อย่าไปคิดเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่าคิดเรื่องปัสสาวะอย่าคิดเรื่องห้องน้ำอย่าคิดเรื่องขอทานให้คิดเรื่องใหญ่ๆอย่าเอาเรื่องเหล่านี้มาเป็นข้อเป็นข้อตายแล้วอย่าพูดว่าไหว้พระที่ไหนก็เหมือนกัน อย่าพูดว่ากราบพระที่ไหนสวดมนต์ไม่เหมือนกัน เหมือนกันหลวงพ่อบอกเลยว่าไม่เหมือนกัน
โยมก็ไม่สามารถจะพูดอะไรนอกเหนือที่หลวงพ่อได้นะคะมีตำราอยู่ <laughs> มีความสงสัยมีความเข้าใจแล้วก็สงสัยเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นก็จากการได้ไปเยือนนี่แหละค่ะ
เจริญพร
นะคะกราบนมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพร
กราบนมัสการนะคะวันนี้ความรู้แล้วก็เสียงกวักมือให้เข้าสู่เส้นทางธรรมเพื่อความเข้าใจความรู้และปัญญาที่มากขึ้นวันนี้ธรรมนิยามขอทำหน้าที่นี้ค่ะวันนี้กราบลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ